โอ้ดอกนี้แก่ ดอกนี้ค่อนข้างแก่ค่ะ ถ้าจะกินก็กินได้ มาดู ดอกสวยสวย แต่ไม่ใช่ผึ้งขนมผิงนะคะ โอ้ อุ้ย สวยจังเลย สวยจัง เป็นเห็ดผึ้งหวาน อุ้ย โอ้ อุ้ย สวยมากเลย เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ สีสวยจังเลย นี่ ให้เขาอยู่ ให้เขาอยู่ใกล้ๆกัน โอ้โห สวยนะเนี่ย ไหนลองมองอีกสิ จะได้ไม่ไม่ไม่ปิดโทรศัพท์ เจอ เจอ เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไป เพราะถ้าปิด ถ้าหาก ถ่ายวิดีโอไปสักประมาณบางครั้งเนี่ยสิบกว่านาที ความจำก็ยังไม่เต็มนะคะ แต่ แต่อย่าปิดนะ ถ้าปิดแล้วเอาไปตัดต่อค่ะ สองนาทียังเซฟไม่ได้เลย อ้าว ไปไหน อ้าว เห็นแล้ว เอาดอกนี้ แหม ตรงนี้สองดอก วางถุงก่อนค่ะ มันหนัก นี่ ดอกนี้ ดอก นี่แหละค่ะ เห็ดแจ้งเกิดของ aimaem Sukjai ช่อง aimaem Sukjai เกิด ได้ที่พี่น้องรู้จักก็จากเห็ดผึ้งขนมผิงนี่นะคะ ยังจำได้เลยที่เก็บดอกเน่าๆ ดอกเน่าๆก็เก็บค่ะ แล้วทำคลิปนะ ดอกเห็ดอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ แต่จะมาจับภาพอยู่ตรงเนี้ย จนน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาบอก ไม่ได้อยากดูใบไม้ ไม่ได้อยากดูกิ่งไม้นะ อยากดูเห็ด ลอก ลอกฟองน้ำออก โอ้ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก่อน หาที่บัง นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ดอกหนึ่ง แต่รู้สึกจะแก่ดอกเนี้ย มองก่อนค่ะ มองก่อน นี่ นู่น นู่นค่ะ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ น้อง น้องลงมา น้องเดิน โอ้ สวยจัง โอ้ย ดอกสวยนะเนี่ย สวย นั่นน่ะ มีอีกไหม ต้องถกเดินเดิน เดินขึ้นไป อยากเก็บให้ดูอีกสักสามสี่ดอกก็ยังดีค่ะ ก่อนที่จะปิด ปิดเครื่อง ลองเดินทางนี้หน่อยค่ะ ถ้าหากตั้งใจเดินแล้วส่วนมากค่ะจะไม่เจอ ฝั่งนี้ไม่แน่อาจจะเจอ อาจจะเจอ โอ้ นั้นใช่หรือเปล่า คิดว่าใช่ค่ะ นี่ไง ใช่จริงๆด้วย สามดอกเลย อืม สามดอก อุ้ย สวยนะเนี่ย ชอบ ค่ะ เจออีกหน่อย เจออีกนะ พอเดินแล้วนี่ ดอกไม่สวยแต่อร่อย เอาไปต้มก็ออกมาเหมือนกันนะคะ ดอกสวยดอกไม่สวย มอง มองหา อุ้ย กิ่งไม้เกือบทิ่มตา เห็ดกออยู่กับมอสสวยๆ ไม่รู้ว่าใช่เห็ดกอหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าสีสดจัง เอา พอจะเก็บให้ดู มีอยู่แค่เนี้ย อุ้ย นั่นอีกดอกนึงค่ะ เจอแล้ว อุ้ย ยุง อุ้ย ขอโทษนะคะ อุ้ย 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 ขอโทษค่ะ อุ้ย ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ท่านเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ อุ้ย อุ้ย ตัวเบ้อเริ่มเลย ท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าขา ท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าขา ลูกช้างกลัวแล้ว ลูกช้างกลัวแล้วนะคะ ขออภัยด้วย โอ้ย โอ้โอ้ ตัวใหญ่มาก ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่าค่ะ เป็นงูไม่มีพิษหรอกค่ะ แต่น่ากลัวมาก ขออภัยนะคะท่าน ขออภัยนะคะ โอ้ยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าค่ะน่ายังอยู่อยู่เลย สีดำ คงท่านเจ้าที่เจ้าทางค่ะ คงอายุมากแล้ว ตั้งใจจะพามาดูเห็ดดอกเนี้ย โอ้ โอ้ย โอ้กลัวมากเลยค่ะ โอ้ย โอ้ถ้ามาคนเดียวค่ะ เป็นลมแน่เลย ถึงได้ต้องผูกหมาไว้ติดกับกับหูกางเกงเลยอะ เพราะว่าเวลาเจอแล้ว โอ้ น่ากลัวมาก แต่เป็นงูไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะ เป็นท่านเจ้าที่เจ้าทาง โอ้โห โอ้ต้องขอโทษมากๆ ขอโทษจริงๆ แล้วเมื่อกี้ที่โพสให้ดู ต้องขอโทษท่านที่กลัวด้วยนะคะ ท่านมาให้โชคให้ลาภ ท่านมาให้โชคให้ลาภทุกคน โอ้ย อย่าเจออีกเลย กลัวแล้วค่ะ กลัวแล้วจริงๆ โอ้ย กลัว โอ้ย ดอกนี้แก่ โอ้ย เป็นคนที่กลัวมากๆนะคะ โอ้ย กลัวจริงๆ ไม่ใช่ว่าแกล้งนะคะ โอ้ โอ้ อันนั้นไม่ใช่ อุ้ย โอ้กลัวมากเลย อันนี้เป็นเห็ดก่อค่ะ แต่เป็นเห็ดก่อจริงๆ ดอกเมื่อกี้ โอ้ย ท่านเจ้าที่เจ้าทางคงอายุมากแล้วค่ะ เพราะว่าสีดำออกเทาเลยนะคะ โอ้ย ท่านให้มาเจอเห็ดเห็นไหม พอเจอท่านเจ้าที่เจ้าทางแล้วเจอเห็ดหลายดอกเลยฮะ นั่น โอ้ โอ้ย ขอร้องเลยนะคะ ว่า โอ้ย กลัวจริงๆ กลัวมากเลยอ่ะ พี่ที่เดินป่าด้วยกัน พี่เขายิ่งกลัวค่ะ พี่คนนั้นน่ะ กลัวพอๆกันเลย เคยเจอครั้งหนึ่งค่ะ ในป่าที่อื่นนะคะ เดิน เดินจนวิ่งจนล้มค่ะ สะพายถุงเห็ด เป็น Hen of the Wood ค่ะ กับเห็ดอะไรไม่รู้ เยอะเลย เจอ เจองูตัวยาวค่ะ ท่านเมื่อกี้เนี่ย ท่านเจ้าที่เจ้าทางเมื่อกี้ ตัวสั้นแต่อ้วนนะคะ อันนั้นเจอตัวยาวเป็นลาย แต่ที่เจอเมื่อกี้นี้เป็นสีดำ สีดำออกเทา วันนั้นค่ะวิ่ง โอ้โห วิ่งป่าราบเลย ล้มด้วยค่ะ นี่ ทิ้งกระเป๋ามาไกลแล้วนะ โอ้ กลัวมากเลยค่ะ กลัวจริงๆ โอ้ นี่อีกดอก ส่วนมากนะคะ ป่าถ้าหากอยู่ใกล้น้ำ ว้าย อุ้ย เจอแตรดำ นี่ นี่ค่ะ ไม่รู้มองเห็นไหม เห็ดแตรดำ เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ย เห็ดแตรดำ ว้าว โอ้ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้นะกลัวมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเสแสร้งนะคะ แบบกลัวจริงๆ กลัวจริงๆค่ะ มีแตรดำอีกไหม แตรดำนี่ก็ส่วนมากจะเจอโดยบังเอิญ มีอีกไหมเห็ดจ๋า วันนี้ยังไงยังไงก็ต้องไปตรง เอ่อ honey honey mush ringless honey mushroom ให้ได้ค่ะ ที่อยู่ที่สนามเป็นกอใหญ่ค่ะ นี่ค่ะแตรดำ แตรดำตรงนี้ไม่เก็บให้ดูนะคะ เพราะว่าที่เก็บไปครั้งก่อนก็ไม่ได้ทำกิน